พระอุดมปรีชาญาณนะครับวัด ไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในพิธีนะครับ ท่านเมตตา จุด ธูปเทียนนะครับ ครับวันนี้มีการเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเก้าองค์ด้วยกันนะครับ
ครับลำดับนี้ไปขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ที่มาร่วมพิธีวันนี้ทุกท่านนะครับตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันทุกท่านนะครับสิ่งเป็นลำดับต่อไปนะครับ
พระ
อิมินา
พระอาจารย์กฤษณะนะครับ
สกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครับวันนี้ศรัทธาสาธุชน
สังฆังนะมามิมยังพันเต
นะ ล้นพื้นที่นะครับนะไม่มีที่นั่งนะฮะต้องเสริมโต๊ะเข้ามานะครับ
วิสุงวิสุงรัก ทายา ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะมีการ เททองหล่อท้าวเวสสุวรรณ
ทุติยมปิมยังพันเต
ขนาดสองจุดห้าเมตรนะครับทั้งหมดเนี่ยสิบองค์ด้วยกันนะครับ
วิสุงวิสุงรัก ทายา ติสเนนะสห
ก็ถวายตามวัด
ปัญจ ศีลานิยาจามะตติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักทายาติสเนนะสหปัญจ
ต่างๆนะครับ พระอุดมปรีชาญาณนะครับท่านเป็น
ศีลานิยาจามะ
ประธานในพิธีนะครับ นะด้านนู้นก็จะมีเกจิอาจารย์นะครับนะเกจิอาจารย์ นั่งปก อธิษฐานจิตด้วยนะครับนะก็เกจิอาจารย์ชื่อดังหลาย นะหลายรูปนะครับนะพระอาจารย์เลี้ยงวัดจอมเกต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับนะพระอาจารย์เลี้ยงพระมหาเป็นหนึ่นะครับ
อะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มามหา พระมหาเป็นหนึ่งนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับนะพระมหาเป็นหนึ่งนะครับวัดต้น
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะวันนี้ก็มีพระอาจารย์ยงวัดบ้านแผนนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะพระอาจารย์เลี้ยง วัดจอมเกตนะครับ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสาธุสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนวินาศเมตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจัมมนาโกสกุณาสสะโตปาปะภาวะทวนตุปินังอาการตังสังขานุภาเวนวินาศเม ตุทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโส
มาแล้วขอขออภัยท่านพระอาจารย์ก็ไม่บอก <laughs> นะถวายแล้วมันเยอะพระอาจารย์บอกว่ารีดมาเป็นแผ่นแล้ว นะ
ครับนะพระอุดมปรีชาญาณนะครับจะเป็นประธานในพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณ
วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเถราจารย์ทั้งห้ารูป
องค์ใหญ่
นะประกอบไปด้วย ท่านพระอาจารย์เลี้ยงแห่งวัดจอมเกตท่านพระอาจารย์มหาเป็นหนึ่งแห่งวัดบรมวงศ์ ท่านพระอาจารย์เต๋าแห่งวัดสุวรรณเจดีย์ ท่านพระครูวิสิทธิ์สรพาน องค์ทายาทธรรมของหลวงพ่อพูนแห่งวัดบ้านแบน ท่านพระครูสมุบรรเจิดแห่งสถานธรรม วันสนีสัพพัญญูทั้งห้ารูปเมตตาเป็นพระภาวนาจารย์นั่งอธิษฐานจิตในมณฑลพิธีแห่งนี้ ได้รับ ญาติโยมทั้งหลายก็จะได้รับความเป็นมงคลในคราวครั้งนี้ด้วย นอกจากองค์ท้าวเวสสุวรรณจะมีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ ขอได้ไหว้รับแล้วญาติโยมก็จะได้รับความเป็นมงคลอันนั้นด้วย ได้สายสูตรได้สายสิญจน์ที่ญาติโยมพันรอบศีรษะประนมถืออยู่ที่มือนั้น รับเอากระแส แห่งความเป็นมงคลที่พระภาวนาจารย์พระเถราจารย์ได้เมตตาแผ่เป็นกัลยาณจิต มาถึงญาติโยม
ครับพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ
ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแล้วก็เพิ่มพูนเป็นบุญญาราศี โยมคิดเงินก็ขอให้เงินไหลกองคิดทองก็ขอให้ทองวิ่งชนตึ้มเลยนะโยมนะ นะ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีตามกำหนดเวลา เทพเทวดาท่านเห็น ท่านเข้าใจ องค์ประธานในพิธีจะเมตตาหย่อน ทองคำและ ทองต่างๆที่โยมได้น้อมถวายในโอกาสนี้เป็นปฐมฤกษ์หล่อองค์แรก มาอีกแล้วหนึ่งเส้นสาธุ นี่อาตมาทำเป้าแตกแล้วนะโยมนะ นะ แต่ใครมีเพชรให้แกะเพชรออกก่อนนะโยมนี่โยมน้อมถวายท่านพระอาจารย์โยมน้อมถวายอาจารย์ โยมแม่ถวายอาจารย์ถวายถวายอาจารย์ เอาองค์ใหม่นะ อันนี้หล่อองค์แรก องค์ที่สองคณะเจ้าภาพซึ่งเป็นตัวแทนของคารวะที่จะมายืนจับได้สายสูตรสายศีลกับท่าน เจ้าคุณอาจารย์แล้วก็
ยันโต โพ
คณะสงฆ์
ธิยาโมเรสักยานังนันทิวั ตโนเอวังตวังวิชโยโหหิช
อย่าเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองนะ
ยา คะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเก